สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้นักเรียนมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์อีกแล้วนะคะลูกนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะ มาสอนในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงพลังงานของแสงนะคะ ดวงอาทิตย์นะคะเป็นแหล่งพลังงานของแสงที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็สำคัญที่สุดเลยนะคะ ในระบบสุริยะของเรานะคะ นอกจากดวงอาทิตย์นะคะจะให้แสงสว่างกับเราแล้วนะคะ ยังให้พลังงานที่มีค่ามหาศาล และเมื่อพลังงานนี้นะคะ ไปกระทบกับโลหะแล้ว จะทำให้เปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าได้นะคะ สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาได้ เรานะคะจะรู้จักกันดีนะคะ ในชื่อของเซลล์สุริยะ หรือในภาษาอังกฤษนะคะ ที่เรียกว่าโซลาร์เซลล์นั่นเอง เซลล์สุริยะนะคะ น้องฟังดีๆนะคะ เซลล์สุริยะนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่สามารถเปลี่ยนพลังงานแสงที่มีอยู่ในดวงอาทิตย์นะคะ ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าได้ ปัจจุบันเซลล์สุริยะนะคะ มีราคาค่อนข้างแพงมาก หากต้องการพลังงานมากๆเพื่อจำหน่ายให้ตามบ้านเรือนนะคะ จะต้องใช้เซลล์สุริยะที่มีขนาดใหญ่แล้วก็พื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะคะ เนื่องจากพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ มีความเข้มข้นไม่มากนักนะคะ อย่างไรก็ตามเซลล์สุริยะก็ยังคงมีประโยชน์ในอวกาศมากนะคะ ซึ่งมีพลังงานจากการแผ่รังสีที่สูงกว่า เพราะพลังงานแสงไม่ถูกดูดกลืนในชั้นบรรยากาศนะคะ ดังนั้นดาวเทียมต่างๆที่ถูกส่งออกไปโคจรอยู่รอบโลกนะคะ จึงมีเซลล์สุริยะเป็นองค์เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญในการใช้การผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อใช้ในการทำงานของ ดาวเทียมนั่นเอง ปัจจุบันมีการนำเซลล์สุริยะนะคะ ไปติดตั้งในอุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ เช่น นาฬิกา เครื่องคิดเลขนะคะ ยานอวกาศดาวเทียมนะคะ ดังรูปที่คุณครูยกตัวอย่างให้นะคะลูกนะคะ ในนาฬิกานักเรียน เอ๊ะ คุณครูขา เซลล์สุริยะนะคะ อยู่ตรงไหนคะ อยู่บริเวณนี้ค่ะลูก เดี๋ยวคุณครูวาดรูปให้ดูนะคะ นี่เลย นี่นะคะ นี่คือบริเวณที่มีส่วนประกอบของเซลล์สุริยะอยู่นะคะ อันนี้นะคะ จะเป็นชนิดฟิล์มนะคะลูก แล้วก็พอรูปที่สองเครื่องคิดเลข เอ๊ะ คุณครูคะ มันอยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงนี้นะคะลูกนะคะ ติดตั้งอยู่บริเวณนี้นะคะ ใช้ในการรับแสงนะคะ แล้วก็ ดาวเทียมนะคะ อันนี้ก็เป็น อุปกรณ์ที่ใช้ติดตั้ง โซลาร์เซลล์นะคะ นี่ก็เป็น ยานอวกาศค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ โซลาร์เซลล์อยู่ตรงนี้ นอกจากอุปกรณ์ดังกล่าวแล้วยังมีอะไรอีกบ้าง นักเรียนรู้หรือไม่รู้หรือเปล่าคะลูกนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ฟังคร่าวๆนะคะ ก็จะมี ไฟกระพริบนะคะ ไฟไฟสัญญาณจราจรนะคะ หรือ พวกรถยนต์พลังงานไฟฟ้านะคะไม่ใช่รถยนต์พลังงานไฟฟ้าลูกขอโทษนะคะรถยนต์พลังงานแสงอาทิตย์นะคะก็มีแต่ว่าในประเทศไทยบ้านเรานะคะยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่นะคะลูกนะคะหรือว่า อุปกรณ์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นของเล่นเด็กนะคะที่เดี๋ยวนี้นะคะเขามีการใช้โซลาร์เซลล์เข้ามาเป็นส่วนประกอบนะคะหรือว่าพัดลมนะคะลูกเดี๋ยวตอนนี้พัดลมก็มีแล้วนะคะลูกพัดลมที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของเซลล์สุริยะนะคะหนึ่งนะคะเป็นพลังงานที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้โดยไม่มีวันหมดนะคะสองเป็นแหล่งพลังงานที่นำมาใช้แล้วไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่อสภาพแวดล้อม สาม นำมาเป็นแหล่งพลังงานให้กับยานอวกาศและดาวเทียมในการสำรวจ สี่ ไม่ต้องตั้งเสาไฟฟ้าเพื่อเดินสายดิน ห้า ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ทุกที่ที่มีแสงอาทิตย์เนื่องจากพลังงานแสงที่เซลล์สุริยะได้รับนั้นต้องมีความเข้มข้นของแสงเพียงพอจึงจะนำมาใช้นะคะ นอกจากนี้นะคะไฟฟ้าซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นนะคะยังทำให้เกิดประโยชน์มากมายแก่มนุษย์นะคะทั้งนี้ไฟฟ้าที่ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเรือนนั้นนะคะ มีแหล่งกำเนิดจากโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานน้ำจากเขื่อนขนาดใหญ่นะคะเช่นเขื่อนภูมิพลเขื่อนอุบลรัตน์เขื่อนจุฬาภรณ์นะคะสุราษฎร์ธานีของเราก็มีโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าเหมือนกันนะคะที่ใช้พลังงานน้ำนะคะก็คือ เขื่อนเชี่ยวหลานหรือว่าเขื่อนรัชประภาบ้านเรานะคะลูกนะคะก็เป็น มีโรงงานเหมือนกันนะคะผลิตกระแสไฟฟ้าเหมือนกันนะคะดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าพลังงานไฟฟ้าสามารถเปลี่ยนรูปแบบเป็นพลังงานไฟฟ้าสามารถเปลี่ยนรูปแบบเนี่ยให้เป็นพลังงานอื่นนะคะได้อีกมากมายดังตัวอย่างดังต่อไปนี้หนึ่ง พลังงานความร้อนนะคะเราจะพบในหม้อหุงข้าวกระทะไฟฟ้าเตารีดไฟฟ้านะคะเตาไมโครเวฟนะคะ หรือว่าตู้อบขนมปังพวกนี้นะคะก็ได้นะคะสองพลังงานกลนะคะพลังงานกลจะพบในพัดลมเครื่องปั่นน้ำผลไม้เครื่องบดอาหาร สามนะคะทั้งพลังงานกลแล้วก็พลังงานความร้อนนะคะรวม รวมกันนะคะพบในเครื่องเป่าผมตู้เย็นเครื่องปรับอากาศนะคะสี่พลังงานแสงนะคะก็จะได้แก่พวกหลอดไฟฟ้านะคะหลอดเรืองแสงห้าพลังงานเสียงนะคะก็จะ จำพวก โทรทัศน์ วิทยุนะคะเครื่องเสียงต่างๆนะคะลูกอันนี้ก็เป็นพลังงานเสียง ต่อไปนะคะคุณครูมีคำถามอยู่ทั้งหมดสามข้อนะคะให้น้องนะคะ ลอกโจทย์นะคะลงไปในสมุดนะคะแล้วก็ตอบคำถามให้เรียบร้อยนะคะลูกข้อที่หนึ่งให้นักเรียนระบุประโยชน์ของพลังงานแสงอาทิตย์อย่างน้อยสามข้อ สอง เพราะเหตุใดพลังงานแสงอาทิตย์จึงได้รับความนิยมเพื่อนำมาใช้เป็นพลังงานทดแทนในการผลิตกระแสไฟฟ้าในปัจจุบันและสามเซลล์แสงอาทิตย์เหมาะกับการผลิตกระแสไฟฟ้าในพื้นที่แบบใดเพราะอะไรนะคะให้นักเรียนทำแล้วลงในสมุดนะคะลูกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปของคุณครูก็ได้จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ลูกสวัสดีค่ะ